สวัสดีครับ วันนี้แอดมินพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการทำกิจกรรม 200 ปี วชิรญาโณ เฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 4 ในโอกาสทรงผนวชครบ 200 ปีกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะให้พวกเรานะครับร่วมกันสนุกโดยการเที่ยววัดสำคัญของคณะธรรมยุติกนิกาย โดยในแต่ละที่จะมีตราให้สแตมป์ลงไปในพาสปอร์ตตามรอยบาทพระจอมเกล้านะครับ มีทั้งหมด 4 แห่งด้วยกันนะครับ ครบแล้วก็จะได้รับฟรีกระเป๋าผ้าสวยๆนะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกัน ซึ่งวัดทั้ง 4 ที่ว่านะครับ ประกอบด้วยวัดราชาธิวาส วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดบวรนิเวศวิหาร และวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมารามนะครับ แอดมินก็เริ่มจากวัดราชาธิวาสก่อนเลยนะครับ แต่ด้วยสภาพการจราจรอันเนื่องมาจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วง ส่วนต่อขยายการเดินทางจึงค่อนข้างลำบากนะครับสำหรับวัดราชาธิวาสนะครับ มีความสำคัญในฐานะต้นกำเนิดของคณะธรรมยุติกนิกาย ซึ่งรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ตั้งขึ้น ภายในมีสถานที่สำคัญมากมายนะครับ เช่น พระอุโบสถ ซึ่งประดิษฐานพระสัมพุทธพนีจำลอง แต่ก่อนที่จะได้เข้าไปนะครับแอดมินก็ต้องรออยู่นานเลยครับ เพราะพระสงฆ์กำลังสวดและสดับพระปาติโมกข์กันอยู่นะครับ ครึ่งชั่วโมงด้วยกัน และที่ชั้น 3 ของพิพิธภัณฑ์มหาราชานุสรณ์ร.4 มีการจัดแสดงนิทรรศการ 200 ปีวชิรญาโณ ประกอบแสงสีเสียงด้วยนะครับ จากวัดราชาธิวาสแอดมินก็รีบบึงมอเตอร์ไซค์แกร็บไปที่วัดมกุฏกษัตริยารามต่อเลย ซึ่งวัดนี้นะครับเป็นวัดที่รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ดังวัดที่เรียงรายอยู่ตามชายคลองตามแบบอยุธยา แล้วประดิษฐานพระพุทธวชิรมกุฎพระประธานนะครับ และยังเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 4 แต่น่าเสียดายนะครับที่ทางวัดไม่ได้เปิดให้เข้าชม รวมถึงยังเป็นที่ตั้งของพระพลาพิมพาวดี ซึ่งเคยตั้งศพของพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อปี 2535 ด้วย แต่เนื่องจากมีงานพระราชทานเพลิงศพงานหนึ่งแอดมินจึงมิอาจวิสาสะเข้าไปรบกวนพื้นที่เพื่อหาได้ครับ จากวัดมกุฏแอดมินก็วาร์ปมาที่วัดบวรนิเวศวิหารต่อเลย ที่นี่มีความสำคัญในฐานะที่รัชกาลที่ 4 ทรงเคยเป็นเจ้าอาวาสในระหว่างทรงผนวชมีจุดต้องแวะอย่างอาคารมนุษยนาควิทยาทาน ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์และห้องสมุดเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร รวบรวมประวัติความเป็นมาและข้าวของเครื่องใช้สำคัญต่างๆของอดีตเจ้าอาวาสตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ถึงสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ซึ่งได้ถูกเนรมิตด้วยฉากไฟแสงสีต่างๆ อย่างอลังการด้วย แล้วใครนะครับที่ชอบของสวยๆงามๆของโบราณโบราณต่างๆนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่พิพิธภัณฑ์วัดบวรนิเวศวิหาร อาคารภปรนะครับ ซึ่งทางวัดได้เปิดให้เข้าชมรอบพิเศษตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคม 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ จุดต่อไปที่ต้องแนะนำคือตำหนักเพชร ปัจจุบันเป็นที่ประชุมของมหาเถรสมาคม ซึ่งทางวัดได้เปิดให้เข้าถวายสักการะพระบรมรูปขนาดเท่าพระองค์จริงของรัชกาลที่ 4 ที่หลังพระฉากนะครับ ถือเป็นโอกาสพิเศษอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางผู้นำชมบอกว่าเปิดเพียง 3 วันเท่านั้นนะครับ คือ 6 ถึง 8 กรกฎาคม ตั้งแต่ 9 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่ง จากนั้นแอดมินก็ขยับไปอีกนะครับที่พระอุโบสถ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธชินสี และพระสุวรรณเขต แต่แอดมินก็อยู่ตรงนี้ได้แป๊บเดียว เพราะทางวัดมีการเตรียมสถานที่สำหรับบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายรัชกาลที่ 4 แล้วก็มาถึงปลายทางสุดท้ายก็คือ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะครับ มีความสำคัญในฐานะที่เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 4 ก่อนที่จะได้เข้าไปในพระอุโบสถนะครับ ต้องรออยู่นานเลยครับ เพราะทางวัดมีการบำเพ็ญกุศลถวายรัชกาลที่ 4 แต่ที่นี่เองนะครับแอดมินก็ได้สะสมสแตมป์ครบหมดแล้ว จึงนำไปแลกกับของที่ระลึก ซึ่งจะมีการจัดส่งต่อไปนะครับ เสร็จพิธีแล้วแอดมินก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปสักการะบูชา พระพุทธสิหังคปฏิมากรนะครับ รวมถึงพระบรมรูปรัชกาลที่ 4 ที่ปราสาทพระบรมรูปข้างๆ ซึ่งจะมีการจัดแสดงแสงสีประกอบดนตรี แบบเห็นชัดในช่วงประมาณ1 ทุ่มดังภาพเลยครับสำหรับงาน 200 ปีวชิรญาโณ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ ขอเชิญได้ที่ 4 วัดธรรมยุตดังที่กล่าวไปนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆ และฝากติดตามช่องด้วยนะครับเผื่อแอดมินจะได้ดังกับเขาบ้างขอบคุณครับ